ปรากฏการณ์คนแห่เที่ยว Itawan ย่านวัยรุ่นของเกาหลีแล้วเหยียบกันตาย หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่าศพ คือถ้าพูดตามหลักของเศรษฐศาสตร์มันก็คือ revenge consumption revenge travel ก็คล้ายๆกับ การแห่เที่ยวการแห่เที่ยวต่างประเทศของคนไทยหรือว่าแห่เที่ยวเมืองไทยอยู่ตอนนี้นะครับก็คือเหมือนกับสามปีเนี่ยเป็นอัดอั้นคนที่อัดอั้นไม่ได้ไม่ได้เที่ยวเลยจาก pandemic เนี่ยทุกคนเนี่ยมีความ เหมือนก็อัดอั้น ออกมาปลดปล่อยตรงกันแล้วก็ทำให้เกิดเหตุการณ์เหยียบกันตายโศกนาฏกรรมขึ้น มันก็มีหลักคล้ายๆกันก็คือ เหมือนกับโดน ความต้องการ demand เนี่ยมันโดนกดอยู่ก็เป็นวันเดียวเลยไงเพราะว่ามันก็เป็นวันฮาโลวีนฮาโลวีนก็มีวันเดียวแล้วมาฉลองกันวันเดียวแล้วมันก็เป็นย่านที่ popular เป็นที่ที่ฮิต ก็คล้ายๆกับย่านชินจูกุของญี่ปุ่นฮาราจูกุ ถ้าจะเป็นวัยรุ่นใช่ไหม หรือว่าของไทยเนี่ยอาจจะเป็นถนนข้าวสาร คือเหตุการณ์เหล่านี้มันอาจจะเกิดขึ้นได้ เพราะว่ามันเป็น demand ที่อัดอั้นเพราะว่าหลังจากช่วงโควิดเนี่ย มันคนก็ไม่ได้เที่ยวคนก็ไม่ได้ออกมารวมกลุ่มกันตรงนี้ ไม่เกี่ยวกับเรื่องสตางค์คือคนอยากจะอยากจะทำแบบนี้ คือคนอยากจะอยากจะเที่ยวแบบนี้อยากจะแบบนั่งดื่มกินคือกลับมาเหมือนก็กลับมาใช้ชีวิตปกติ มันก็เป็น demand อย่างหนึ่ง demand สำหรับความต้องการสำหรับ กลับมาใช้ชีวิตปกติ ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยย่าน Itawan เนี่ยคนก็แห่เที่ยวกันอยู่แล้วแต่ก็ไม่ได้ ไม่ได้เยอะขนาดนี้เพราะว่า เหมือนกับคนอัดอั้นหลังจากสามปีคือฮาโลวีน มีการจำกัดเรื่องโควิดคนก็ไม่ได้เที่ยวฮาโลวีนไม่ได้ออกมาฉลองไม่ได้ออกมา พอหลังจากวันที่หนึ่ง ตุลา หลังจากที่ โควิดเนี่ยเริ่มคนเริ่มกลัวน้อยลง เริ่มมีการเปิดแมส ฉีดวัคซีนกันมากขึ้นไงคนก็แบบเป็นฮาโลวีนปีแรกก็ออกมาฉลอง หลายๆประเทศก็ก็มีก็มีฉลองนะแต่ตอนนี้ก็คือยังอยู่ในช่วง เอ่อเหมือนกับยุโรปเนี่ยก็ก็อยู่ในช่วง recession ก็คือเรื่องเงินเฟ้อเรื่องปัญหาเศรษฐกิจด้วย แต่ที่เกาหลีนี่ไม่มีไม่มีเรื่องปัญหาเศรษฐกิจมากมายเท่ายุโรปกับอเมริกา ก็เลยคนก็เลยแห่กันมาแล้วเป็นการเปิดประเทศครั้งแรกด้วยฉลองฮาโลวีนครั้งแรกด้วยภายในสามปี คนก็เลยปะทุ ก็สังเกตดูสิส่วนใหญ่คนที่เสียชีวิตเนี่ยก็คือวัยรุ่น วัยยี่สิบต้นๆทั้งนั้นเลย ส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงด้วย อันนี้มาจากการขาดอากาศหายใจ เขาเรียกว่า stampede คือคนคนกรูกันเข้าไปในที่ที่เดียว ไทยที่คับแคบเนี่ยแล้วก็แย่ง ส่วนใหญ่เสียชีวิตเนี่ยมาจากเป็นลมก่อนด้วย พอเป็นลมขาดอากาศหายใจล้มลงไป คนที่อยู่ข้างนอกเนี่ยก็แห่กันเข้ามา คือมันไม่มีการระบายคนออกอ่ะเหมือนกับเหมือนกับคนที่เข้าไปในที่แคบๆที่แออัด เหมือนกับคล้ายๆกับบ้านเราที่เข้าไปใน ลานคอนเสิร์ตหรือว่า เข้าไปในบาร์ที่แล้วเกิดไฟไหม้อย่างนี้ แล้วคนก็แห่กันกรูกันออกมา ไปในที่ที่เดียวกัน คนตายเนี่ยเพราะว่าไม่มีอากาศหายใจ แล้วก็เหยียบกันตายนะโดนไฟไหม้เนี่ยบางบางส่วน mayor ทางตัว governor ของเกาหลีเองเขาออกมายอมรับผิดแล้วนะว่าไม่ไม่ได้คาดการณ์ตรงนี้ จริงๆมันก็คือต้องบริหารจัดการมวลชนอ่ะบริหารจัดการคน ว่าต้องเข้าไปนี้เท่าไหร่จำนวนตำรวจเนี่ยมีแค่หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดคน คือบริหารจัดการคนเป็นแสนๆเนี่ยมันยาก พอถึงจำนวนเท่านี้แล้วเนี่ยไม่ไม่ควรจะให้ให้คนแห่เข้าไปได้อีกสังเกตมาว่าแต่ละร้านเนี่ยเขาก็จำจำกัดจำนวนคน เขาก็เลย ล็อกไม่ให้เขาเลยกาดก็เลยกันคนไม่ให้เข้ามาในร้าน แต่กลายเป็นปรากฏว่าคนที่มาจากข้างนอกก็ยังแห่กันเข้าไปกลายเป็นถนนเส้นนี้เนี่ย ถนนแคบๆเนี่ยประมาณสิบสี่ฟุตเองคนเป็นแสนๆลองลองนึกลองนึกสภาพเนี่ยขนาดจะคล้ายๆกับพัดพงบ้านเรา พัดพงหรือว่าข้าวสารบ้านเราเนี่ยคนแห่กันเข้าไปแสนสองแสน แล้วมันไม่มีทางออกด้วยคือมีแต่คนแห่กันเข้าไป ในในช่วงเวลาเดียวกัน คือคนไม่ได้ออกอ่ะคนไม่ได้ออกมีแต่คนเข้ามาแล้วเข้าร้านไม่ได้อีกมาอยู่ออกันหน้าร้านหน้าร้านคือทางร้านเองก็เขาก็จำกัดจำนวนคน อีกปัญหาหนึ่งถ้าถ้าบางร้านเปิดให้คนเข้ามาเนี่ยคนอาจจะไม่ตายเยอะขนาดนี้ ที่อื่นตอนนี้ก็ไม่ได้เป็นข่าวดังมากก็คืออย่างอินโดนีเซียที่ ไปดูบอลแล้วคนเหยียบกันตายก็ร้อยกว่าคนที่อินเดียเนี่ยงานไปไปงานแล้วคนก็เหยียบตกสะพานกัน นั่นก็แห่กันร้อยกว่าคนแต่ก็ยังไม่เป็นข่าวดังเท่าเกาหลี ในอินเดียน่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ค่อนข้างบ่อยแล้วเหตุการณ์เทศกาลแล้วก็เหยียบกันตาย แต่เกาหลีนี่เหมือนกับเป็น ค่อนข้างที่เป็นประเทศพัฒนาแล้วไง แล้วอีกอย่างหนึ่ง ก็เหมือนกับ เป็นประเทศที่เป็นระดับชนชั้นกลางขึ้นไปด้วยมันก็คือเหมือนกับการบริหารจัดการนั่นแหละเขาก็ไม่คาดหมายว่าจะเกิดขึ้นในประเทศที่พัฒนาแล้วแต่จริงๆมันก็มีอย่างไฟไหม้คอนเสิร์ตในอเมริกาเนี่ยตายร้อยกว่าศพก็ยังเคยมีไม่นานมานี้เองก็เหมือนกับบ้านเราในในเมืองไทยครับที่ที่ในซานติก้าผับใช่ไหมที่ตายกันร้อยกว่าศพที่พัทยาด้วยสัตหีบ นั่นก็สามสิบกว่าอย่างไทม์สแควร์จริงๆก็เคยมีนะเหยียบกันเหยียบกันตายแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้เยอะขนาดนี้ ในไทม์สแควร์จริงๆมันก็เป็นแต่มันเป็น area ค่อนข้างกว้างเหมือนกันก็ก็เริ่มแออัดในช่วงเข้าดาว แต่เขาก็มีการบริหารจัดการก็คือพอเริ่มคนเริ่มเยอะแล้วเนี่ยก็ ก็มีให้คนแบบ เข้าไปในโรงแรมมีหรือว่ามีก็มีร้านค้าอะไรเงี้ยเยอะแยะ ก็ต้องคือบริหารจัดการเรื่องมวลชนอะไร เรื่องการเข้าออกอย่าง ยกตัวอย่างอย่างการเข้าดาวปีใหม่ ก็ต้องมีการ limit คนแล้วใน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  area ในช่วงเทศกาลที่ เพราะมันจะกลายเป็นจุดจุดเดียวคนแห่กันไปจุดจุดเดียว มันก็เป็นเหมือนเทรนด์เหมือนเทรนด์ คนคนวิ่งตามกระแสคนวิ่งตามเทรนด์ อันนี้สังเกตได้เลยเหมือนกับไป K-pop ใช่ไหม คนวิ่ง แล้ว Itawan เนี่ยมันเป็นจุดจุดของ K-pop ด้วยไงคนก็ยังแห่กันมาท่องเที่ยวเพราะว่าทุกอย่าง มันเหมือนกับคนตามเรื่องโซเชียลคนตามกระแสกันเยอะ โดยเฉพาะกลุ่มกลุ่มวัยรุ่น คือคือสังเกตได้เนี่ยคนเป็นแสนที่มา Itawan เนี่ยส่วนใหญ่อยู่ในวัยรุ่นทั้งนั้นเลย ก็เหมือนเหมือนเหมือนกับ revenge demand ไงคนไม่ได้เที่ยวไม่ได้ออกไปต่างประเทศเลย ไม่ได้เดินทางเลยแต่พอตอนนี้โควิดเริ่มซาลงคนก็แห่กันเที่ยว แล้วก็มีปัจจัยบวกอีกก็คือเรื่องค่าเงิน ก็เริ่มถูก อย่างเที่ยวประเทศนี้ถูกลง คนก็เลยแห่เที่ยวถ้าเริ่มเห็นว่าคนมันเริ่มเยอะแออัดเนี่ย ก็ไม่ควรเข้าไป